ความในตอนที่แล้วหลังจากที่ชิโร่เขาได้บุกไปยังที่อวกาศเพื่อไปหามุคุโระเขานั้นก็เจอเข้ากับพวก ดี เอ็ม เข้าทำให้ทั้งสามฝ่ายนั้นเกิดการต่อสู้กันจนในที่สุดชิโร่ก็สามารถไขกุญแจเปิดผนึกหัวใจของมุคุโระได้สำเร็จแต่ทว่าทั้งคู่ก็โดนอาร์ทิมิเซียเนี่ยโจมตีเข้าใส่จนชิโร่กับมุคุโระนั้นตกลงมายังโลกและพอชิโร่เขาฟื้นขึ้นมาเขาก็กลับพบว่ามุคุโระนั้นกลายเป็นเด็กที่ติดเขาไปซะแล้วแล้วมุคุโระนั้นก็ยังเรียกชิโร่ว่าท่านชายอีกอีกทั้งเธอยังบอกอีกว่าพรุ่งนี้เธอจะมาเดทกับชิโร่ด้วยเหตุนี้วันรุ่งขึ้นทั้งสองคนก็เลยไปเดทกันแต่ก่อนหน้านั้นภาพจะตัดมาให้เห็นอดีตของมุคุโระนิดนึงซึ่งมุคุโระที่เป็นเด็กสาวตัวน้อยนั้นก็กำลังนั่งดูดาวกับผู้หญิงคนหนึ่งอย่างมีความสุขอยู่จากนั้นภาพกลับมาปัจจุบันมุคุโระเธอกำลังควงชิโร่เนี่ยไปเดทนะครับระหว่างนั้นพวกโคโตริก็ได้ทำการวิเคราะห์ค่าความชอบของมุคุโระต่อชิโร่โดยที่ตอนนี้ค่าความชอบนั้นก็กำลังไปได้ด้วยดีจากนั้นมุคุโระเธอทำการอ้อนท่านชายของเธอใหญ่และพูดบอกว่าท่านชายไหนบอกว่าจะทำให้มุคุมีความสุขไม่ใช่หรอรีบไปกันเถอะนะเออเดี๋ยวสิมุคุโระก่อนอื่นเราคงจะต้องหาทางจัดการกับผมยาวๆของเธอซะก่อนละมั้งถ้าปล่อยไว้แบบนั้นมันจะเดินลำบากเอานะไม่เอามุคุน่ะไม่ตัดผมเด็ดขาดต่อให้เป็นท่านชายก็ไม่ยอมหรอกนะและด้วยความที่ชิโร่เห็นว่ามุคุนั้นไม่ยอมนะครับเขาก็เลยเสนอให้มุคุนั้นมัดผมแทนชิโร่เขาก็ถามว่างั้นมุคุเธอมาที่บ้านของฉันไหมที่บ้านของฉันน่ะมีทั้งหวีและว่ากิฟอยู่ด้วยนะ เออฟังดูน่าสนุกดีจากนั้นพ่อชิโร่ก็กลับมาที่บ้านนะครับและเขาก็ทำการมัดผมให้กับมุคุโระอย่างเซียนจนมุคุโระนั้นตกใจถามว่าทำไมท่านชายน่ะถึงมัดผมเก่งจังชิโร่เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยปกติก็ต้องมัดผมให้พวกโคโตริบ่อยๆอยู่แล้วเขาก็เลยเซียนมุคุโระเธอก็ถามว่าโคโตรินี่ใครเหรอโคโตริก็เด็กสาวคนที่เมื่อวานอยู่กับฉันไงเหรอมุคุโระที่ก็ทำหน้าแบบเซ็งๆนะครับจากนั้นหลังจากที่ชิโร่มัดผมให้มุคุโระได้เธอเปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยเขาก็พาเธอเนี่ยไปเดทแบบเรียบๆหลายสถานที่แบบโคตรไวจนตอนเย็นมุคุโระเธอก็บอกว่าอย่างที่ท่านชายบอกเลยวันนี้มุคุน่ะสนุกมากๆเลยท่านชายอุตส่าห์ทำเพื่อมุคุถึงขนาดนี้แปลว่าท่านชายก็ชอบมุคุเหมือนกันใช่ไหมล่ะฉันก็ต้องชอบเธอสิและฉันก็อยากจะปกป้องเธอด้วยนะมุคุโระมุคุเองก็ชอบท่านชายที่สุดเลยแต่ว่าท่านชายต้องสัญญากับมุคุนะว่าท่านชายจะไม่ไปเจอยายสาวๆแก๊งฮาเร็มนั่นอีกฮะแบบนั้นไม่ได้หรอกนะมุคุโระฉันน่ะชอบเธอพอๆกับพูดทุกคนนะแล้วฉันก็อยากให้เธอน่ะเข้ากันได้ดีกับทุกคนด้วยมุคุที่ได้ฟังแบบนั้นเธอก็ยิ้มนะครับแล้วบอกว่าเดี๋ยวเรื่องนี้มุคุจะจัดการเองงั้นวันนี้ไว้แค่นี้นะท่านชาย หลังจากนั้นมุคุโระก็วาร์ปหายไป ชิโดนี่ก็งงว่าจัดการเรื่องอะไรวะ คือฉากนี้ผมดูแล้วรู้สึกเหมือนมุคุโระเธอนี่เป็นสุนัขจิ้งจอกที่กำลังจะล่อลวงคนเลยนะครับ จากนั้นวันต่อมาชิโดก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ทำอาหารให้กับโคโตริปกติ แต่ทว่าสิ่งที่ไม่ปกติก็คือเมื่อโคโตริเธอมาเจอชิโดเธอก็กรี๊ดดังลั่นแล้วถามชิโดว่าคุณเป็นใครกันคะ ชิโดนี่ก็งงเป็นไก่ตาแตก แต่ไม่ทันที่ชิโดจะอธิบายอะไรนะครับ โคโตริเธอก็เขวี้ยงข้าวของใส่ชิโดจนชิโดเนี่ยต้องรีบวิ่งหนีตายออกมาก่อนจากนั้นต่อมาชิโดก็มาที่โรงเรียน และเขาก็ยิ่งประหลาดใจมากขึ้นไปอีก เมื่อโทโนมาจิเพื่อนสนิทของเขาและแก๊งสามสาวนั้นจำเขาไม่ได้ว่าเขาเป็นใคร นึกว่าเขานั้นเป็นคนแปลกหน้า ระหว่างนั้นโทกะกับโอริกามิเนี่ยก็มาพอดี ชิโดก็รีบวิ่งพรวดไปเลย โทกะ โอริกามิ ฉันน่ะอิซึกะชิโดไง พวกเธอจำฉันได้ใช่ไหม ชิโดเหรอ ใครกันน่ะ โอริกามิ แล้วเธอล่ะชิโดนี่ใครหรอ จากนั้นต่อมาชิโดเขาก็เลยหันไปถามพวกพี่น้องยาไมและก็เนีย แต่ก็ไม่มีใครเนี่ยจำเขาได้สักคนเลย รวมถึงมิคุด้วย สุดท้ายชิโดก็เลยไปหาสองสาวโลลิตัวน้อย ซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับ โยชิโนะกับนาซึมินั้นก็ยังจำเขาไม่ได้อีก ชิโดก็เลยปวดหัวบ่นว่านี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ทำไมไม่มีใครจำฉันได้เลยล่ะ มันเกิดอะไรขึ้น แล้วคุณเรเนะกับคุรุมิรวมถึงมุคุโระล่ะจากนั้นพอชิโดเขาพูดถึงชื่อมุคุโระเขาก็นึกออกว่านี่น่ะจะต้องเป็นฝีมือของมุคุโระแน่ๆ เขาก็เลยเรียกฮานิเอลออกมาแล้วเปลี่ยนมันเป็นมิคาเอลเพื่อที่ใช้มันเปิดผนึกความทรงจำของผู้ทุกคนกลับมาอีกครั้ง แต่ระหว่างนั้นเองมุคุโระเธอก็โผล่มาแล้วใช้มิคาเอลของจริงเนี่ยปิดผนึกการทำงานมิคาเอลของปลอมที่ชิโร่ทำเลียนแบบขึ้นมา แล้วเธอก็บอกว่ากะแล้วว่าท่านชายจะต้องรู้สึกตัวหมายความว่ามุคุโระนี่เป็นฝีมือของเธอสินะ ใช่แล้วมุคุน่ะใช้มิคาเอลปิดกั้นความทรงจำของทุกคนที่มีต่อท่านชายไงล่ะ เท่านี้มุคุก็จะได้อยู่กับท่านชายสองต่อสองแล้ว ท่านชายก็จะได้สนใจแต่มุคุคนเดียวไงล่ะ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่พวกสาวๆที่โดนปิดผนึกความทรงจำ พวกเธอนั้นก็มานั่งคุยกันถึงเรื่องที่อยู่ดีๆเนี่ยก็มีผู้ชายแปลกประหลาดเข้ามาทักและทำท่าทางรู้จักพวกเธอโดยมีครูเธอนั้นก็บอกว่าอยู่ๆเมื่อวานก็มีผู้ชายปริศนาเนี่ยโทรมาหาเธอ จนเธอนั้นตกใจก็เลยวางไป และพอมาดูรายชื่อผู้โทรก็กลับปรากฏชื่อที่เมมว่าดาริงอยู่เต็มไปหมด พวกพี่น้องยาไมพวกเธอก็บอกว่าพวกเธอก็เจอเหมือนกัน จากนั้นโอริกามิก็ทำท่าทางปวดหัว จนโคโตรินี่จะเรียกให้คนเนี่ยมาดูอาการ แต่โอริกามิเธอก็ห้ามไว้และบอกว่าไม่ต้องหรอกค่ะฉันไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนนี่ก็งงเลยที่อยู่ดีเนี่ยโอริกามิพูดจาแปลกๆ อยู่ดีๆก็พูดเพราะมีค้ามีขา จนพวกสาวๆนั้นก็สงสัยถามว่าเธอเนี่ยคือโอริกามิจริงงั้นหรอ โอริกามิก็บอก ใช่ค่ะ ฉันเป็นตัวฉันอีกคนนึงที่ต่างไปจากทุกที คือตรงนี้ผมพอเข้าใจได้ว่าโอริกามิที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นั้น ก็คือโอริกามิร่างผมยาวที่ผมมาตอนภาคสามและเป็นโอริกามิคนที่มีบุคลิกสุภาพเรียบร้อยปราศจากความโกรธแค้น ไม่เหมือนโอริกามิผมสั้นที่เราเห็นมาตอนแรกๆ ที่มีนิสัยห้าวๆและชอบยั่วให้ชิโร่เนี่ยเกิดความหื่นอยู่บ่อยๆ โดยจากการที่โอริกามิอีกคนตื่นขึ้นมานั้น ก็เป็นผลมาจากที่มุคุโระเนี่ยทำการปิดกั้นความทรงจำนั่นเองนะครับ จากนั้นโอริกามิเธอก็ถามว่าพวกคุณน่ะจำคุณอิซึกะชิโร่ไม่ได้จริงๆงั้นเหรอคะ อิซึกะชิโร่นี่ใครงั้นเหรอ ทำไมนามสกุลเหมือนกับฉันล่ะ จากนั้นโทกะที่ได้ยินชื่อของชิโร่นะครับ เธอก็มีอาการแปลกๆ ก่อนที่เธอนั้นจะเป็นเหมือนกับโอริกามิที่อยู่ๆน่ะอีกบุคลิกนั้นก็ตื่นขึ้นมา โดยบุคลิกด้านมืดที่ตื่นขึ้นมาของโทกะนั้น เราจะเรียกเธอว่าเทนกะนะครับ โดยเทนกะคนนี้นั้นก็เคยปรากฏตัวมาแล้วครั้งหนึ่งตอนภาคสอง เป็นตอนที่ชิโร่นั้นถูกเอเรนแทง ทำให้โทกะที่เห็นกับตาเนี่ยรู้สึกช็อก และก็อยู่ในภาวะสิ้นหวัง จนเธอนั้นคลุ้มคลั่งและกลายร่างเป็นด้านมืด และตอนนั้นเองที่เทนกะเนี่ยได้ปรากฏตัวขึ้นมา แต่สุดท้ายเทนกะนั้นก็ถูกชิโร่ที่ฟื้นขึ้นมาเนี่ยจูบ จนทำให้เธอนั้นกลับมาเป็นโทกะอีกครั้งหนึ่ง ตัดกลับมาด้านมุคุโระ เธอนั้นก็ยังเดทกับชิโร่อย่างมีความสุข แล้วเธอก็ถาม นี่ท่านชาย ชอบมุคุไหม เออ ชอบสิ ชอบแน่นอนอยู่แล้ว นี่มุคุโระ ทำไมหลังจากที่พวกเราตกลงมายังบนโลก อยู่ดีๆ เธอก็ชอบฉันขึ้นมาล่ะ มุคุเธอนั้นก็ตอบว่าไม่รู้เหมือนกัน ว่าเพราะอะไร ทำไมหลังจากที่เธอถูกชิโร่กอด เธอก็ฝันเห็นภาพของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอยู่กับครอบครัว แล้วเธอนั้นก็รู้สึกอยากจะเจอชิโร่ที่เป็นท่านชายของเธอตลอด และระหว่างที่ทั้งคู่กำลังหวานกัน อยู่ดีๆโอริกามิเนี่ยเธอก็โผล่มาและบอกว่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ อิซึกะคุง ชิโร่ที่เห็นนี่ก็จำได้ทันทีเลยว่า นี่คือโอริกามิร่างผมยาวที่เขาเคยย้อนอดีตไปช่วยพ่อแม่ของโอริกามิ แล้วชิโร่เขาก็รู้สึกดีใจแบบสุดๆ ที่โอริกามินั้นจำเขาได้ โมคุที่เห็นแบบนั้นเธอก็เลยไม่สบอารมณ์บอกว่าเธอนั้นจะปิดกั้นความทรงจำของโอริกามิเนี่ยอีกรอบหนึ่ง ซึ่งระหว่างนั้นเองเทนกะก็โผล่มา เจอกันอีกแล้วนะ คราวนี้แหละฉันจะเผาพวกแกให้เป็นขุยผงเลย จากนั้นเธอก็โจมตีทันที แต่มุคุโระเนี่ยก็ใช้วาร์ปของเธอดูดกลืนการโจมตีของโทกะจนหายไป และหลังจากนั้นทั้งสองสาวนี่ก็ต่างไม่พอใจซึ่งกันและกัน เทนกะก็ไม่พอใจที่มุคุเนี่ยมาขวางการโจมตีของเธอ ส่วนมุคุนั้นก็ไม่พอใจที่เทนกะเนี่ยมาขวางการเดทระหว่างเธอกับท่านชายสุดที่รัก จนทำให้ทั้งสองคนนั้นเกิดการคอมเมนต์กันอย่างแรง โอริกามิเธอนี่ก็พยายามห้าม แต่ก็ถูกทั้งสองคนนี้จ้องมองด้วยสายตาอันรุนแรง อารมณ์ประมาณว่าอย่าสอใส่เกือก จนทำให้โอริกามินี่ถึงกับเบลอเลยนะครับ จากนั้นโอริกามิเธอก็ถามว่าเป้าหมายของเทนกะน่ะคืออะไร ซึ่งเทนกะเธอก็บอกว่าเธอน่ะต้องการจะล้างแค้นชิโร่ เนื่องจากชิโร่นั้นเคยทำให้เธอต้องรู้สึกขมขื่นและรู้สึกอับอายมาก่อน และถ้าไม่ได้ล้างแค้นชิโร่แล้วก็เธอก็คงไม่หายคาใจ ซึ่งตรงนี้ที่เทนกะบอกว่าชิโร่ทำให้เธออับอายนั้นน่าจะเป็นตอนภาคสองที่ชิโร่เนี่ยจูบเทนกะเพื่อเรียกสติทำให้โทกะนั้นกลับคืนมานั่นเอง จากนั้นโอริกามิเธอก็บอกกับทั้งสองคนที่กำลังจะตบตีแย่งตัวชิโร่กันว่าการที่จะสามารถปราบให้ชิโร่ยอมจำนนได้นั้นต้องไม่ใช้พลัง แต่ต้องใช้หัวใจให้เขาเนี่ยยอมจำนน โมคุเธอก็เลยถามว่าแล้วโมคุต้องทำยังไง ถึงจะชนะใจท่านชายได้ล่ะ ใช่ใช่ทำยังไงข้าคนนี้ถึงจะทำให้ชายคนนี้ต้องอับอายได้อริกามิก็บอกฉันมีวิธีที่จะตัดสินผลแพ้ชนะของทั้งสองคนได้ค่ะนั่นก็คือผู้ที่สามารถชิงจูบของชิโดคุงได้นั้นจะเป็นผู้ชนะค่ะและเพราะแบบนี้เองสงครามศึกแย่งชิงหัวใจชิโดระหว่างเทนกะกับมุคุโระจึงได้เริ่มขึ้นณร้านเมดคาเฟ่ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะรู้สึกอิจฉาหรือสงสารชิโดดีนะครับเมื่อชิโดเขานั้นโดนเทนกะเนี่ยป้อนสตรอเบอรี่ที่เต็มไปด้วยความรักอย่างรุนแรงมุคุที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ไม่ยอมจะเอาบ้างจากนั้นคุณเมดที่ร้านเมดคาเฟ่เนี่ยก็ช่างปั่นหัวทั้งสองสาวซะเหลือเกินบอกทั้งสองสาวว่าการจะทำให้นายท่านมีความสุขได้นั้นจำเป็นจะต้องไล่คาถาโมเอะโมเอะบีไปที่เค้กซะก่อนซึ่งชิโร่นี่มันก็เล่นตามด้วยนะครับทำให้ต่อมาโทกะเธอนั้นก็เอาเค้กไปวางไว้กลางร้านแบบนี้แล้วท่องคาถาโมเอะโมเอะบีมก่อนที่จะกระชากคอชิโร่เนี่ยให้มากินเค้กในสภาพหมาโมคุโระที่เห็นแบบนั้นก็ไม่ยอมสิครับจะทำการชิงจูบของชิโร่ด้วยการกินเชอร์รี่เข้าไปก่อนที่จะเอาเชอร์รี่นั้นยัดใส่ปากชิโร่ด้วยวิธีการปากต่อปากเทนกะที่เห็นแบบนั้นก็โวยวายบอกว่านี่อย่ามาคิดโกงกันสิเนอะโหเกะกะจังเลยเฮ้ยและหลังจากนั้นก็ตัดจบตอนนี้ไปทั้งแบบนี้เลยนะครับแหมสงครามศึกแย่งชิงหัวใจชิโร่นั้นกำลังดุเดือดเลยน่าเสียดายที่มาตัดจบแบบนี้ไปซะได้แล้วสงครามนี้จะจบลงเช่นไรเทนกะหรือมุโคโระใครจะเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะไปกันแน่เราก็ต้องรอติดตามกันในตอนต่อไปนะครับเออแล้วตอนที่แล้วผมเพิ่งบ่นไปว่าภาคนี้เนี่ยพวกสาวๆดูรักสามัคคีกันดีไม่แข่งแย่งชิโร่กันมาตอนนี้เนี่ยเปิดศึกแย่งชิโร่กันอย่างรุนแรงซะอย่างนั้นโดยเฉพาะมุโคโระเห็นตัวเล็กน่ารักแบบนี้เธอนี่ก็ร้ายกาจไม่เบาเหมือนกันนะครับตั้งใจจ้องจะฮุบชิโร่เนี่ยไปเป็นของเธอคนเดียวแต่แบบนี้สิถึงจะมันเสียดายคุโรมินางเอกของผมนี่ยังไม่ถึงคิวออกโรงสักทีนะครับเอาล่ะเราก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ทุกคนสนุกกันหรือเปล่าครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับทุกไลค์ทุก subscribe ของทุกท่านเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปและสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ